ให้แฟนหรือคนในครอบครัวลดความอ้วนได้จงใช้เทคนิคนี้ครับ เทคนิคของผมเนี่ยไม่ใช่การที่เราไปบังคับแฟนให้ลดความอ้วนนะครับไม่ใช่การที่เราเนี่ยบังคับให้แฟนออกกำลังกายบังคับให้แฟนบอกว่าเอ้ยอย่ากินสิ่งนั้นอย่ากินสิ่งนี้นะเพราะมันเป็นโทษมันจะอ้วนนะครับหรือว่าการที่คุณพยายามจะไปด่าเขากระแนะกระแหนเขาหรือว่าไปกดดันเขาผมว่าวิธีนี้ไม่ work ครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยถูกออกแบบมาทุกคนเหมือนกันก็คือทุกคนถูกออกแบบมาเพื่อเราจะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองและรับผิดชอบผลของการกระทำของตัวเองครับดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณอาจจะต้องทำสิ่งนี้ครับคือการที่คุณให้ทางเลือกเขาว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟังทำหรือไม่ทำสิ่งที่คุณแนะนำได้แต่เทคนิคหนึ่งที่ผมทำ private coaching กับเพื่อนท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดอุดรธานีนะเขาก็มาปรึกษา private coaching กับผมนะครับตอนนั้นที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์อุดรธานีเขาก็บอกว่าจริงๆเขาเนี่ยเพิ่งลดความอ้วนมาได้แค่ หนึ่งถึงสอง เดือนนะที่เขามา private coaching เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับคำแนะนำจากพี่สาวโดยการที่พี่สาวเขาเนี่ยเปิดคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า ไอ เอฟ สูตรหมอทีมเนี่ยให้เขาฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาอะไม่ได้อยากฟังนะเขาอยากจะฟังเพลงไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องลดความอ้วนอะไรเพียงแต่ว่าเขาอะเริ่มฟังไปนะครับในขณะที่เขาขับรถไปเรื่อยๆแล้วพี่สาวเขาก็ฟังคอร์ส ไอ เอฟ อยู่พอเขาฟังเขารู้สึกว่าเฮ้ยก็มันดีนะฟังหมอทีมพูดก็มันดีนะสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยวิธีการไม่เห็นยากเลยพอลองเอาไปใช้เขาสามารถลดรอบเอวได้หลายนิ้วลดนำ้หนักได้หลายกิโลเขารู้สึกว่าเอ้ยอยากเจอหมอทีมตัวเป็นๆแล้วก็มาปรึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์การเป็นโค้ชออนไลน์นะครับพอผมให้คำปรึกษาเขาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็แลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับแล้วก็สอนเขาเปิดเพจนะครับทำให้ผมได้รู้อีกหนึ่งอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนหนึ่งที่ต่อต้านการลดความอ้วนไม่ใช่เขาต่อต้านการลดความอ้วนนะครับแต่เขาต่อต้านความคิดเห็นของตัวเขาเองเฉยๆดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับคุณรู้สึกแบบนั้นว่าคุณยังรู้สึกว่าการลดความอ้วนมันเป็นเรื่องที่ยากคุณลองเติมความรู้เข้าไปครับเปิดใจเรียนรู้ความรู้บางอย่างนะครับแล้วคุณก็เลือกในสิ่งที่มันคลิกแล้วมันเข้าใจแล้วเหมาะกับตัวคุณแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณสามารถลดความอ้วนได้ไม่ยากครับผมหมอทีมนะครับอยากให้คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับคุณและช่วยคุณในการตัดสินใจที่จะลองศึกษาหาความรู้อย่างน้อยผมมีคลิปนะครับประมาณเจ็ดร้อยคลิปใน YouTube ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team คุณสามารถนำไปใช้นำไปปฏิบัตินะครับแล้วก็นำไปทดสอบด้วยตัวคุณเองได้เลยครับรักทุกคนนะครับอยากให้คนไทยลดความอ้วนสุขภาพดีแล้วก็มีธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินครับจะได้ไม่ต้องให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นทางตันครับมีทางออกมากมายให้กับชีวิตทุกๆด้านครับสวัสดีครับ